สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พวกเรารายการ
มาทำไม
มาทำไมนะครับ
วันนี้เรามาที่
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เกาะโกเจนะครับ
โอเค ค่ะ
ซึ่งเป็นเกาะเกาะหนึ่งของเกาหลีใต้ใช่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของปูซานนะครับซึ่งนี่ก็คือแผนที่เกาะ
เกาหลีใต้ใช่ อืม ค่ะ
นะครับ นี่เราอยู่ตรงนี้
อื
you are here นะ
ม
ครับ
You're here okay
ซึ่ง ถามว่าตรงเนี้ยดูมันแบบธรรมดาใช่ไหมแต่มันมีความไม่ธรรมดา
อือฮึ ยังไงคะไม่ธรรมดายังไง
เพราะว่าการที่เราจะมาเกาะนี้ได้เนี่ย เราจะต้องมุดน้ำข้ามทะเลบินมา ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> ต้องมายังไงอะคะ
<laughs> เราจะต้อง เราต้องมีการมุดน้ำมา
จริงเหรอคะ
จริงๆ
โอ
เมื่อกี้เธอหลับใช่ไหม
้ใช่ฉันหลับไปเลยโอ้ยน้องแบบ
ฉันจะพาตัวเธอไปดูว่าเรามาถึงตรงนี้ได้ไง
อ่าฮะ
ตามมา
โอเค
ที่นี่นะครับ เราจะมาได้เนี่ย
ต้องต้องมายังไงเดินมา
เราจะนั่งรถมานะครับ นั่งรถมาจากปูซานอ่าเรามาลงที่สนามบินกิมแฮ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นั่งรถ
รถ
มา
ค่ะ
ที่สนามอ่ามาจากสนามบินกิมแฮ
สนามบินกิมแฮ
อ่ามาจากปูซานแล้วก็
จะมาถึงที่นี่ได้ต้องผ่าน
ผ่านสะพาน
โอ
อ้่าผ่านสะพาน
สะพานสวยมากเลย
ใช่สะพานนี้เป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างปูซานกับ
อือฮึ
เกาะโกเจนะครับ
อ๋อ
อ่าซึ่งอ่าสะพานเนี่ยเป็นสะพานที่มีอุโมงค์ลอดใต้ทะเล
จริงเหรอคะ
ใช่ยาวที่สุด้
โอ
ในเกาหลี
อืม
นะเมื่อกี้ที่ขับรถมาเนี่ยระยะทางของสะพานเนี่ยมันยาวประมาณ เก้าจุดสอง กิโลเมตร
อืม
อ่าส่วนส่วนที่มันอยู่ใต้ทะเลเนี่ยยาวประมาณ สี่ กิโลเมตรกว่า
อ๋อหมายถึงว่าสะพานเนี่ยเขาขุดเจาะลงไปในทะเลเลยเหรอคะ
ๆใช่ส่วนที่เราจะดำน้ำไปดูปะการังกันเนี่ยประมาณ สี่ กิโลเมตร
เขาทำเป็นอุโมงค์เลยใช่ไหมคะเจ๊
โอ้ เป็นอุโมงค์
ใช่
อืม
เขาทำเป็นอุโมงค์ชื่อแกดอกอา
แกดอก่
Undersea Tunnel
โอ
อ่า
อืม้
ชื่อด้วย
นี่เป็น
เขาสร้างมานานยัง
เขาสร้างมา
ประมาณสองปีได้ไหม
ไม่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 ประมาณสองเดี๋ยวนะสี่ปีก่อนหน้านี้
ประมาณปีสองพัน
ประมาณสี่ปีที่แล้วหรือเปล่า
เปียว
ประมาณปีสองพันสิบสองไหมเจ๊
สองพันสิบสองเหรอ
ประมาณสองพันสิบเอ็ดสองพันสิบสองนะ
เดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะ
อืมเดี๋ยวเราจะเพิ่มเติม
อ่ะฮะ
อ่า
ข้อมูลให้อีกทีนึง
เพราะว่าที่เอ่อจุดจุดทางเข้ามาเนี่ยเอ่อมันจะมีข้อมูลเป็นเอ่อสถานที่ที่แบบว่าจัดนิทรรศการเกี่ยวกับอุโมงค์เนี่ย
ว่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีข้อมูลมาให้
เป็นเป็นที่แรกเลยใช่ไหมคะที่นี่อะค่ะที่ว่าแบบว่ามีสะพานข้ามเข้าเมืองก็คือผ่านทะเลใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็คือใครที่จะมา
ก็เจ
มาเกาะ Geoje ก็จะต้อง
อา
ผ่านอุโมงค์นี้และสะพาน
อ่า
แล้ว
นี้
แล้วมันต้องแบบมีค่าผ่านทางหรืออะไรไหม
แน่แน่นอน
อ๋อ
แบบ
ค่ะน้อง
เรา
เออ
แน่นอนค่ะ
จะต้องจ่ายเงินค่าผ่านทางเนี่ย
ค่ะ
เป็นจำนวนหนึ่งหมื่นวอน
อ๋
หรือประมาณสามร้อยบาท
อ สามร้อยบาท
ก็คือ
เข้าเมืองได้เลย
คือ ใช่เราเขาเรามานี่ปุ๊บเนี่ย
อืม ก็ไม่แพงนะ
จ่ายหมื่นวอนถ้ากลับก็อีกหมื่นวอนนะ
หกร้อย บาท
ถูกต้อง
หารกันกี่บาทเนี่ย
ซึ่ง
คนละ สองร้อย
ใช่ซึ่งบ้านเราเนี่ยค่าทางด่วนก็ประมาณสี่สิบบาทใช่ไหมเออ
อืม แต่ว่านี้มันสำคัญ เอ๊ย มันสวยงาม แล้วก็ เอ่อ อะไรอะ เป็นพิเศษไง
ใช่ใช่
วิววิววิวสองฝั่งมันสวยด้วยนะ
ต้องเจาะลงไปใต้น้ำ อะไรอย่างเงี้
ใช่ใช่แต่วันเนี้ยรู้สึกว่าสภาพอากาศมันแบบท้องฟ้ามัน
ย
ไม่ค่อยโปร่งเลยอ่ะ
สลัวนะมีเมฆอะไรเงี้ยก็เลยมองไม่เห็นเท่าไหร่ส่วนกลางคืนเนี่ยเขาจะเปิดไฟนะ
ฮะ
อ่ากลางคืนเนี่ยก็จะเปิดไฟมีไฟ แล้ว
อ๋อ
แล้วจะบอกว่าคนเกาหลีเนี่ยเขา จะให้ความสำคัญเรื่องของการ ใช้รถใช้ถนน
อืมค่ะ
กฎจราจร
อือฮึ
สะพานเนี่ยเขาจะจำกัดความเร็วไว้ที่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม จริงเหรอคะ
ถูกต้อง
แล้วจะรู้ได้ไงว่าหนูขับแบบ อันเนี้ย อย่างงี้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
รถ เกาหลีโดยส่วนใหญ่จะมี จี พี เอส ติดรถ
จริงเหรอคะ
จ้ะ
โอ
แล้ว
้
มันก็จะเตือนว่าคุณห้ามขับรถเกิน สี่อ่าแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อข้ามสะพานนี้อ่า
อืมเยี่ยมเลย ระบบนี้ใช้เมืองไทยได้เลยนะเนี่ย
ได้เนื่องจากว่าสาเหตุที่เขาทำเงี้ยคือว่าป้องกันอุบัติเหตุ
ค่ะ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ยการจราจรจะเป็นอัมพาตแล้วก็มีผลต่อโครงสร้างของสะพาน
อ๋อ อ๋ออย่างงี้นี่เอง
และหลายๆอย่างที่ตามมาใช่เขาเลย ออกกฎแล้วก็กฎหมายเกาหลีเนี่ยแรงมาก
อือฮึ
อ่าคนเขาเลยขับรถแบบ
รักษากฎจราจรกัน
เยี่ยมมากเล
ถูกต้องเขาจะไปเรื่อยๆอ่
ย
เยี่ยมเลย
าเนี่ยแหละก็คือ สะพานเนี่ย ก็เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งที่
ตอนนี้
ของเกาะเนี่ยใช่ใช่
ว่าสวยนะคะดูดิเป็นสะพานแขวนยาวมากเลยอ่ะแบ่ง
ใช่ ถูก
แต่ว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังเลย
เป็นสองช่วง
ใช่
ตั้งแต่เข้าเมืองมาเลยใช่ไหมคะแล้ววันนี้เราจะไปที่ไหนต่อคะ
ใช่โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปหาหญ้าข้างทางกิน
อ๋อ หาจุดสำคัญ สำคัญของเมืองนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> อ่า ใช่
โอเค ติดตามคลิปต่อไปเลยนะคะ
ครับผมกับรายการ
มา
มาทำไม
มาทำใหม่
ทำไม